ย่นวิธีสัตว์
ปึ๊บ อุ้ยหลุดช่างแม่ง สัตว์ แม่งย้อนนี่ว่า สวัสดียามเช้าวันเสาร์ ที่ วันนี้วันที่อะไหรพี่วันที่2อะ2 พฤศจิกายนนะครับผมต้นเดือน บ่อน้องคิงครับ ปลา200เหรอ250ป่ะ260 โลปลา290 ตัว <laughs> โอเคครับผม ตื่นแต่เช้าออกกามา ตกปลากัน คนน้อยครับ
มันถูก นนตะกร้าพี่นะ
ช้างบอกเน็ตยังไม่ดี
Wi-Fi ไหม สัญญาณขาดหายไปเลย
ฮัลโหลเน็ตหลุด
เอาเดินหาคลื่นใหญ่เลย
<laughs>
โอ้ยเหี้ยล้างทีเหี้ยมันนี่หาพวกเรา
เรียบร้อย ไหนป่ะ
บู ไอ้เหี้ย
คืนตังเหรอ ร้องเฮ้ยอ่ะ
ขึ้นตัง กินไก่
ปลาแดกนู่น เมตรกว่าบางเมตร
ปลาอยู่ท้ายว่ะ แม่งลุงนี้เอาหน้าเอาหัว10มาว่ะ
ปลาอยู่นู่นเลย มันแตบๆก่อนมันไม่ มันตุ้มเลย
ตายแล้ว ไม่โดนแล้วผมไปลงนู่น
ต้อมนี่ ปึ๊กอยู่ทุกตัว
งานหยาบแล้วกูสองไม้ยังไม่โดนเลย
ลมแรง ปลาอยู่นู่นเลย
ปลาอยู่ไกล
ปลาอยู่ฝั่งนู้นไอ้ที่แม่งไกลหายเลย
โอ้โหไอ้สัส โอ้โหตึงว่ะพี่
ตึงดิเหี้ยไปอ่ะ
ได้แล้ว
เดี๋ยวหลังแล้วตรงนี้
สายวิ่งเลยนะเมื่อกี้ตกปึ๊กเลยนะ
บอยหลัง
เดี๋ยวหลังนะตีมันนะ
ของใครอ่ะ ของใครอ่ะใครอัดอ่ะ อุ้ยเหี้ยเอ้ย
เริ่มมีอารมณ์แล้ว
เออเหี้ยเอ้ย โยนไปทีถัด
ตึ๊บเลย ให้มันตึ๊บให้มันตึ๊บ เดี๋ยวโดนอ่ะพี่บอยโทษที ตัวที่สองฮะ มา ครีมก็ไม่ได้เอามา เดือดร้อนครีมเจ้าบ้านอีกแน่ใจเย็นลูก ใจเย็น
ผมกัดไง มาได้ตัวยัง
ปลามันเลียลิ้นแตะๆดู
ต้องย่อให้โฟกัส
ดกเอาพี่ดกเอาแต่มันจะดกยากหน่อยลมมันนี่ มาครับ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  โอ้โหโทษทีครับผม โดนไหมเอ่ยโดน เฮ้ยยังไปโดนเขาอีก
ชอบจก อย่างเดียวไม่เลียนะ
ทำทั้งสองเลย
แผลดิ
โอ้ปลาแม่งกินชิดฝั่งนู้นเลย
อืม
ขวานะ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 
เอาอยู่ล่างอยู่ล่างอยู่ล่าง เอาอยู่ล่างอยู่ล่าง อยู่ล่าง
อุ้ยหลุดช่างแม่ง มันไม่น่าไปอ้อมเลย
วิ่งขวาวิ่งขวา
เออ
ที่ผมก็หลุดกับหลักในตัว
อืม
มีเหรอบอสท้ายหรือว่าใกล้
ไอตัวหลุดแม่งเสือกอ้วนนะไอตัวได้เสือกผอม
มาน่าจะได้ต่อ
เฮ้ย พี่ปายตีอะไร
ดีแล้ว
กัดไหม
กัดดิ
ได้ตัวไหม
ไม่ได้หยอกเรียกว่ากัด มันเข้ามา เรียกว่าหยอก
ปลาหรือผีวะ
ขวาซ้ายตัวนะยายยกคันหน่อยยายยกคันหน่อย
กล้องกูไม่ติดกับเหี้ย
พี่ไหนอะ
โอ้โหไม่ติด <laughs> ก็สายอยู่นี่
มาอยู่ไหนอะ
นี่ขวา ขวานะขวานะขวานะ
ไอ้คอมถ่ายกูแล้วเนี่ย
แม่งพี่บอยกอมาก่อนปลากินก่อนเลย
มาแม่งกัดพี่บอยก่อน
พี่บอยบอกเดี๋ยวค่อมใหญ่อย่าเพิ่งกอนะเรียบร้อยเลย
เอ้ย ยับ
ไม่ยับแล้ววันเนี้ย
ยับรุดยับ
กี่ตัวแล้วเนี่ย สาม
ใหญ่ตัว
สาม
เย็ดเค แม่งมีจกอะไรมาวะ
หลุดสองอ่ะ น่าจะปากฉีกอ่ะ สะบัดสองที่หลุดสะบัดสองที่หลุดแม่งโคตรเซ็ง หลังนะหลังนะหลังเดินนะ มาลูกมาเบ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 า โหยแม่งซอมบี้
ตายสภาพนี้กูขายไม่ได้เลย
หัวจิกหัวโจกไปยังกันแยบ กระดียกยับครับผม2ตัวแล้ว แต่ว่า เพิ่งเปลี่ยนแบตกล้อง ไม่คิดว่ามันจะกัด
น้ำเช้ามาทำไม
ชิบหายปลดไงวะเนี่ย
ของเฮียอ้อยอ่ะ
นึกว่าแบตปัก
ใช่ไหม
นึกว่าแบตปัก
มันไม่กินปลากอไงมันกินปลาพ่วง แม่บ่อเฮียอ้อยอ่ะ แล้วก็ดราม่ากันชิบหายเลย คนไม่มีก็ดราม่าชิบหาย
แต่ถ้าทุกคนมีคุณก็งอแงไม่ได้นะ
ของพ่ออนุญาต
ถ้าทุกคนใช้ถ้าทุกคนใช้คุณงอแงไม่ได้นะ คุณไม่ยอมใช้เองอะไรเงี้ยแต่ถ้าว่าใช้อยู่2คนเนี่ยอันนี้ต้องอันนี้ละ
ตรงนี้ใครนั่งตรงนี้ใครนั่ง
สัตว์ ยกยับครับผม <laughs> สาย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  กลืนเลยอะ ลมมันแรงอะแล้วแม่งกัดตอนไหนไม่รู้อะกัดย้อนอะ โอ้นี่ตัวสวยเลยพี่บอย โอ้โหใจเย็นลูก นี่ครับ ยกยับครับผม
ได้คลิปมันเลยเนี่ย
ยกยับครับผม เวลาแบตหมดอะแดกดีหายเลยเวลาใส่แบตปุ๊บ <laughs> คิดดูอะแบตหมดอะ2ไม้2ตัว
เมื่อกี้พี่บอย วัดก็ดีผมหายไปไหนไม่รู้
ไม่รู้
แสบ
มิ้น
ไอสัตว์เอ้ย เต็มปากเลย
ว่ามันออก
โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เราไม่พร้อมกันบัง
เต็มคำ
เต็มคำ
ขับเลยนะ กัดจะเดียว
ใช่ จิกแสบเต็มปากเลย สวยด้วย
ทอดได้ หัวบ่อ ไอ้นี่จะมันเริ่มบางแล้วครับ ใหญ่ ปลดให้ไม่ว่าเกี่ยวง่ายให้ด้วย
เจอคนที่มาถามหาหัวจีกับผมแล้วป่ะ ฝั่งนู้นอะตัวเองปลดตัวเอง ปลดไม่ได้ มีการปลดไอ้นี่แล้วปล่อยมาทางผมเก็บไว้ผมด้วยพอกองมาถึงฝั่งผมไอ้เหี้ยเกี่ยวอยู่นิดเดียว ปลดยากขนาดนั้นเลยกูก็ไม่ได้เร่งสักหน่อย
โคตรเลย
กัดอะไรวะ
ข้างนอก
แม่งย้อนนี่วะโอ้ย
อะไรวะ
จริง กินข้าวดีกว่าพี่หิวข้าวอ่ะ แล้วก็ กิน ไอ้นี่ เอาอะไรเปล่า
ไม่ต้องยื่นแต่ข้าวแบบพี่
โอ้ไม่ใช่ปัญหาแค่ค่าเป๊ปซี่
แล้วเป่าอ่ะ
ผลประกอบการครับ1 2ปนิน1 3 4 5 6 7 8 9 9ตัว
มันจะกลับไปอ่ะไอ้ใหญ่มันกลับ
ครับผมตอนนี้ก็ประมาณเกือบประมาณเที่ยงแล้ว ก็ได้ทั้งหมดก็ประมาณ9ตัวปลานิลอีก1ตัว ก็สนุกครับผมแต่วันนี้กลับไวหน่อยเพราะว่าต้องกลับไปนอนเพราะต้องเข้ากะ ได้พี่ ครับผมจบคลิปเท่านี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ แค่นี้ครับผม